บอกเลยครับว่าไมล์น้อยมากคันนี้ไมล์แค่แสนหกนะครับรถปีสิบสี่นะถือว่าถ้าไมล์แสนหกปีสิบสี่นี่ถือว่าใช้น้อยมากๆนะครับตัวนี้เป็นตัวขับสี่อย่างที่บอกนะมีระบบการลื่นไถลลงทางลาดชันก็มีนะครับเครื่องเสียงก็ปรับแบบ manual ได้เลยมีบอกหมดนะครับแอร์ก็แบบ manual มีโหมด auto เอ ซี มีโหมดไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังรับโทรศัพท์ผ่านตรงนี้ได้ด้วยนะครับ
pcccar รถสวย ไลน์แอด แอท pcccar
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้ว คิว Confirm นะครับที่รถมือสองรถสวย pcccar ราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีของเรานี่เองนะวันนี้มีรถคันหนึ่งมาแนะนำนะครับในราคาจับต้องได้เป็นรถสายครอบครัวเจ็ดที่นั่งแล้วที่สำคัญได้ความประหยัดเพราะว่าเป็นเครื่องดีเซลด้วยเป็นคันนี้เลย Chev Captiva นะครับตัวนี้เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ LTZ นะครับถ้าใครหาอยู่นะ Chevrolet Captiva นะครับที่ร้านเรามีนะครับตัวนี้เป็นขับสี่ดีเซลด้วยบอกเลยขับเครื่องสี่ล้อลุยเขาลุยป่าได้สบายมากพาครอบครัวไปเที่ยวในวันหยุดหรือจะเป็นหน้าหน้านงหน้าหนาวได้หมดเลยคันนี้ตอบโจทย์มากนะ ถ้าใครสนใจนะครับ บอกเลยราคานี่ไม่แพงนะคันนี้บอกเลยถูกกว่าหลายๆแบรนด์นะครับ บอกเลยครับว่าไมล์น้อยมากคันนี้ไมล์แค่แสนหกนะครับรถปีสิบสี่นะถือว่าถ้าไมล์แสนหกปีสิบสี่นี่ถือว่าใช้น้อยมากๆนะครับ ตัวนี้ก็มีบันไดเหยียบข้างเรียบร้อยแหลกหลังคาครบนะครับคิ้วกันศาสตร์ครบแล้วกุญแจแบบรีโมทด้วยอัจฉริยะเลย มาดูโครงสร้างนะครับถึงจะเป็นรถปีเก่านะแต่บอกเลยรับประกันเราคัดรถทุกคันไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับดูเม็ดอาร์คได้เลยเป็นไงครับ รูกลมคมเรียงกลมกันสวยงามอย่างนี้เลยนะครับคมกริบอะใช้คำว่าคมกริบบอกเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับด้านคนด้านหลังบ้างนะ นี่เป็นไงครับโอ้โหบอกเลยว่าเม็ดอาร์คสวยงามมากครับรูกลมทุกทุกรูครับไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นดีไซน์แบบ Captiva อย่างนี้ดูดิมีขับสี่ เอ ดับเบิลยู ดี ด้วยนะครับเป็นโลโก้ Chevrolet อะไรครบเลยเซ็นเซอร์หลังมีให้แล้วกล้องถอยหลังมีให้แล้วใช้งานได้ง่ายนะเหมาะกับครอบครัวนะอย่างที่บอกเป็นเจ็ดที่นั่งพับเบาะได้นะครับนี่ดึงเบาะได้นะครับ เห็นไหมครับบอกเลยได้เจ็ดที่นั่งด้วยไปไกลๆได้ feel ครอบครัวเลยคือแบบได้คุยกันในรถไม่ต้องเอารถไปสองคันนะแถมได้เครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันอีกอันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ มาดูฝั่งกันบ้างนะโครงสร้างหมดเลยว่าใหม่ทั้งสองคือไม่มีชนหนักเลยทั้งสองด้านนะเพราะเราเช็คกันมาแล้วนะครับ นี่ครับเป็นไงครับรูยังกลมคมกริบนี่คือสายกล้องถอยหลังนะครับ นี่เลยโอ้โหบอกเลยว่าเม็ดอาร์คนี่แบบกริบทุกรูอ่ะบอกเลยว่าไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าใครหารถเจ็ดที่นั่งใช้งานอยู่อยากอยากได้ในราคาไม่แพงมากนะครับมาจัดคันนี้ได้นะ ราคาขั้นต้นนี่มือหนึ่งนี่น่าจะอยู่ประมาณเกือบเป็นล้านอ่ะแต่เราขายนี่ถูกมากๆ นี่ครับดูแบบนี้ดู นี่ดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องเปิดแบบโช้คด้วยนะ เปิดใช้งานได้ง่ายนะครับ บอกว่ารูกลมคมกริบสติกเกอร์อะไรอยู่ครบนะครับ เครื่องเป็นเทอร์โบดีเซลนะอย่างที่บอกนะครับ เป็น สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ เครื่องบอกว่าเม็ดดูตะเข็บไล่กันกริบมาก ถ้าใครอยากได้นะครับ รถเจ็ดที่นั่งใช้ในครอบครัวในราคา safe safe นะครับ แต่ยังไม่บอกราคา เดี๋ยวจะไปบอกท้ายคลิปว่าเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครอยากได้คันนี้นะครับ บอกเลยออกไม่ยากนะ แล้วเหลือคันเดียวคันสุดท้ายในร้านนะ มาดูกันได้นะที่นนทบุรีของเรานี่เองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูออปชั่นภายในนะว่าใหม่แค่ไหนนะครับ เราก็อยู่ภายในรถของเจ้า Chev Captiva คันนี้บอกเลยว่าภายในนี่สะอาดสะอ้านถึงจะเป็นรถปีเก่าก็จริงนะครับ แต่บอกเลยว่าให้ความใหม่แน่นอนนะครับ เป็นเบาะสีครีมนี้นะครับ มีช่องเก็บของให้แล้วนะครับ ตัดด้วยลายคาร์บอนสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ จอเป็นจอเดิมของ Chev Captiva เลยนะ อันนี้ดูหนังได้นะครับ ฟังพงฟังเพลง navigator มีครบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับสี่อย่างที่บอกนะ มีระบบการลื่นไถลลงทางลาดชันก็มีนะครับ เครื่องเสียงก็ปรับแบบ manual ได้เลย มีบอกหมดนะครับ แอร์ก็แบบ manual มีโหมด auto เอ ซี มีโหมดไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังรับโทรศัพท์ผ่านตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็น full ขับสี่เลย full time นะครับ ขับได้ง่ายมาก มีโหมด eco ด้วยนะครับ เบรกมือเป็นเบรกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว power outlet ก็มีให้นะครับ ก็บอกเลยว่าถ้าใครนะครับหารถเจ็ดที่นั่งขับดีนะครับ ได้ทั้งขับสี่นะครับ ได้สมรรถนะดีๆนะครับ คันนี้ตอบโจทย์มาก แอร์แบ็กก็มีให้ความปลอดภัยมีให้พวงมาลัยหุ้มหนังเรียบร้อยแล้วมี cruise control ด้วยนะครับ multifunction นะครับ แล้วอย่างที่บอกไมล์น้อยมากนะ ไมล์แค่แสนหกเท่านั้น เพราะว่ารถปี สิบสี่ ไมล์แสนหกผมถือว่าไมล์น้อยนะไมล์ไม่เยอะนะครับ ช่องเก็บของก็มีให้ครบคันแล้วนะสะอาดสะอ้านไหมถ้าใครสนใจนะครับ เชฟคันนี้นะครับ อยากได้เป็นเจ้าของนะผ่านรถเจ็ดที่นั่งเพิ่มไซส์รถนะ ขับรถเก๋งอยู่ มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น อยากได้รถแบบเจ็ดที่นั่งไปใช้ ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆ เดี๋ยวไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้างว่ากว้างขนาดไหนนะครับ เราก็อยู่ห้องผู้โดยสารของ Chev Captiva คันนี้นะ อันนี้เป็นเบาะกลางนะครับ ยังไม่หลังสุดนะ ก็เป็นนั่งเบาะที่ห้าอ่า ถ้าเป็นรถห้าประตูก็เป็นเบาะที่ห้านะครับ นั่งได้สบายมากๆเลยครับ นี่มีที่วางแขนวางแก้วน้ำให้เรียบร้อย นี่ข้างหลังนั่งได้อีกนะครับ ก็นั่งได้ถึงเจ็ดคนเลยที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ พับเบาะอะไรได้นะ ถ้าใครหารถไซส์นี้อยู่นะครับ ได้เป็นแบบขับสี่ดีเซล แล้วเป็น SUV นะครับ ได้ไปกับครอบครัวไปไกลๆได้ ขับในเมืองก็ดี หรือไปเที่ยวแบบขึ้นเขาลงห้วยได้สบายมาก เพราะว่าคันนี้เป็นขับเครื่องสี่ล้อนะ ให้เขาเรียกนะ ให้ความขับขี่ที่แบบลงหลุมขึ้นหลุมได้ง่ายครับ หรือจะเป็นความปลอดภัยถ้าฝนตกหนักถนนลื่นอย่างนี้ อันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ ไม่ลื่นอย่างแน่นอน เพราะขับสี่ควบคุมล็อกล้อได้แบบดีกว่าขับสองแน่นอน ถ้าใครสนใจนะครับ หารถมีความปลอดภัยด้วย แล้วได้เจ็ดที่นั่งด้วยนะ คันนี้ตอบโจทย์เลย เดี๋ยวไปดูราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยนะจ๊ะ ก็จบไปกับการรีวิวเจ้า Captiva คันนี้นะ ถ้าใครสนใจนะครับ ตอนนี้จับราคาโปรโมชั่นอยู่นะครับ ถ้าใครอยากได้แคปตัวนี้นะ ได้ตัวท็อปขับสี่ไมล์น้อยนะ เอาไปเลยนะครับ สองเก้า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  เท่านั้นนะ ตอนนี้นะครับราคาพิเศษนะ เหลือแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ มาจากคลิปผมเท่านั้นนะ ถึงจะได้ราคานี้นะครับ แล้วบอกเลยว่าคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ มาเซ็นไฟแนนซ์กันได้ ท่านใดอยู่ต่างจังหวัดอยากออกรถคันนี้ครับ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะ มีบริการส่งรถได้ฟรีด้วย หรืออยู่นนทบุรีแล้วอยากได้รถคันนี้นะครับ มาดูกันได้นะครับ บอกเลยว่าตอบโจทย์เรื่องสายครอบครัวแน่นอนนะ หรือจะขึ้นเขาลงห้วยได้หมดเลยสบายๆนะ แล้วบอกเลยคันนี้นะ เราเช็คช่วงลงช่วงล่างมาดีแล้วนะครับ เครื่องยนต์เช็คมาหมดแล้วนะครับ เอาไปขับใช้ยาวๆอย่างแน่นอนนะ ถ้าใครมีกังวลเรื่องเชฟนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวอยากมาดูอยากมาดูรถมาดูที่นนทบุรีของเราเนี่ย เดี๋ยวเราจะทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างนี้ อยากให้ผมรีวิวรถคันไหนฝากคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นะครับ ก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้นะครับขอลาเจ้าเชฟนะ ราคาพิเศษมากนะ สองเก้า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  เท่านั้น อยากได้จัดไปนะครับ เจ็ดที่นั่ง